ใกล้หน้าฝนขนาดนี้ผมบอกได้เลยนะ ขับ สี่ ไม่ต้องขับ สอง ก็ได้นะครับ Ford Everest สี่คูณสอง Bi-Turbo ปี ยี่สิบสามจดยี่สิบสี่ ราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท บอกได้เลยนะ ไมล์เพียง สามหมื่นหกพัน โล ไปชมกันเลยสำหรับด้านหน้านะ ผมบอกเลยนะ ไม่ต้องพูดเยอะ รถสวยมาก รถสีเดิม รถสีเทาแบบนี้นะฮะ วิ่งได้ยาวๆนะฮะ ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ ผมบอกได้เลยนะ ไปไวมาไวมากนะสี่คูณสองแบบนี้ เอเวอเรสต์หาไม่ได้อีกแล้วพี่ เบาะนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ บอกได้เลยนะว่าสวยมากเลยหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาท หาไม่มีอีกแล้ว ปรับแอร์ด้านหลัง แอร์สามแถวตอนมีสลูปอีก รถใหม่ไม่ต้องพูดเยอะ เบนซ์โยรัชดาสำนักงานใหญ่ กล้าการันตีนะ ทางเรารับประกันโครงสร้างให้ ว่ารถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ คุณดู ใหม่อย่างเงี้ย ไม่สามหมื่นหกพันกิโลเอง ไปดูภายในหน้าเครื่องดีกว่า เดิมๆมันเป็นยังไง ไปดูกัน อย่างเดิมหมดนะครับ ตัวนี้เป็น Bi-Turbo สิบ speed สี่คูณสอง หาไม่มีอีกแล้ว หัวน็อตเดิมทุกอย่างเดิมหมด โยรัชดากล้าการันตีนะจ๊ะ ผมบอกได้เลยนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจราคาเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ไมล์เพียง สามหมื่นหกพัน กิโล เบนซ์โยรัชดาสำนักงานใหญ่สาขานิมิตใหม่ ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสาม ห้าห้าสองแปด ลูกค้าท่านใดสนใจ กดเข้ามาเพจโยรัชดา ไลน์ แอด TikTok โยรัชดา เก้าร้อย เบนซ์โยรัชดาสำนักงานใหญ่ สาขานิมิตใหม่ ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ